สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้แอดมินนะคะอยู่ที่บ้านของน้องพอสนะคะ เด็กมีเซนส์นะคะท่านผู้ชม
ไปหยังอันน่ะ
สวัสดีครับสวัสดี FC เนี่ยสวัสดีครับ อันนี้หน้าน้องพอสบ่ลูก
แม่
ครับ โอ้ยระวังหมดแดงนะมีหมดแดงย้ำมาพี่ย้ำมาพี่
อีพอกับอีเมียไปไสล่ะอีพอกับอีเมีย
ย้ำมาพี่
ไปปาจีน
อ๋อพ่อกับแม่อยู่ไสก็ไป
ไปปราจีน
ไปปัด
ทำงาน
แม่
อยู่ไสกับปาจีนบ่ลูก โอ
แมว้
แม่ซื้อหยัง
แม่แพท
พ่อล่ะ
พอมอน
เพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่นปราจีน
ยังขายอันตำมะฮุ่งคือเก่าบ่ครับ
ขายตำบักหุ่งคือเก่า
โอ
โอ้ยขายตำบักหุ่ง
้ โทรมาหาพอดบ่นี่
โท
บ่ เมื่อได้ยินว่าบักลาฝัน บ่
ลาฝัน
เว้าดังๆเว้าดังๆฝันว่าจังได
ลา ฝันว่าลาไปนอนอยู่เถียงนา
เที่ยงหน้าอยู่ไส
แล้ว อยู่หม้องพู้น
พุ่นบ่ลูก
โอ้อยู่ไกลๆพุ่นน่ะ
ฝันว่าจังไดก่อ
ฝันว่า
ไปนอนอยู่เถียงนาไผมาบอกบาดนี่
แม่
เห็นไผแหน่
เห็นผู้ชายผมยาวๆใส่ชุดสีขาว
ครับ
บักลาฝัน
แม่น
ในฝันนั้นมีผู้ใดแหน่ บักลาไปกับไผในฝัน
ตาซีดกับหลา
ในฝันน่ะนะ
แม่น
บักลาไปเทียงหน้า
แม่น
อยู่ไสก็เทียงหน้าไปทางพุ่นบ่ ไกลๆพุ่นตีลูก
แม่น
อันนี้คือในฝัน
แม่น
ไปอยู่สองคนติเถียงหน้า
แม่น
โอ้ ไปเฮ็ดหยังอยู่เถียงนา ไปเบิ่งหน้าบ่ฮึไปหยังฮึไปหาป่า
ไปหาปลา
โอ้ไปหาป่า ไปจะได้บัดนี้ลูก
ลาไปยามมันคืน
บ่
แม่น
ในฝันน่ะไปยามกลางคืน
แม่น
ไปยามกลางคืนแล้วบัดนี้จังไดลูก ไปกับนาซิดกับตาซิด
แม่น
สองคน บัดนี้บักลาบอกตาซิดอยู่บ่
บอก
บอกหยัง
ว่า แต่ซีดลาฝัน
อ๋อลาฝัน
แม่น
บักลาฝันฝันว่าจังได
ฝันว่า ลาเห็นผี
โอ้ผีอยู่ไสลูก
หึ เห็นผี
ผีอยู่หม้องพู้น
โอ้เป็นจังไดน้อผีนี่
เพิ่นใส่ชุดหยังมาผีน่ะ
สีขาว
โอ้ยใส่ชุดขาวมาพร้อม
แม่น
อืม
อาจจะแม่นเจ้าที่ดอนปูตาบ่น้อพี่น้องเพราะว่าทางพุทธสิเป็นดอนปูตาแม่นบ่พอดอยู่ไสดอนปูตาบ้านเฮาทางไหนน้องพอดรู้จักบ่ อ๋อน้องพอดอาจจะบ่รู้จักเนาะพี่น้องคำว่าปูตานี่เป็นจังได เนาะ
ตาซีดอยู่พู้น
น้อง
ครับ
โอ้ตาซิดอยู่พุ่นได้พี่น้องเลี้ยงงัวนำบ่ลูก
แม่
โอ้งัวน้องพอดบ่นั่น มีจักโตลูก
สี่โต
โอ้แสดงว่าเพิ่นไปเคยไปให้ไปหน้าบัดนี้ไปนอนหน้า ไปนอนยามกลางคืนให้กลางเว้นฟันนั่น
ยามกลางคืน
โอ
อื้ ม
นักเล่น
น้องพอดก็คิดว่าเป็นผีเพิ่นใส่ชุดขาวมาหา
แม่
บ่อาจจะบ่แม่นอัน
อืม
ผีเนาะเป็นแต่ว่าเป็นอันเจ้าที่
แต่แล้วน้องพอดว่าผีเพิ่นว่า
เจ้าที่
เจ้าที่ก็ผี ก็คือบ่เห็นบ่ฮู้จักก็ถือว่าผีเนาะ
อ๋อ อ๋อผีบ่ลูก ผีผมยาวบ่ลูก อ๋อแล้วจะได้บัดนี้ บักลาบ่ได้ขอหยังผีบ่ หึ
เพิ่นมาบอกว่าจังไหนเพิ่นมาหาเพิ่นมาถามมาจังไหนถามน้องพอด น้องพอดมานอนหยังอยู่นี่เพิ่นถามอยู่บ่
หึ
ถาม
เพิ่นถามบ่
อืม
ถามว่าจังไดลูก พากันมาเฮ็ดหยังบ่ฮู้จังได
มาก็มาเฮ็ดหยัง
อืม
มาเล่นอยู่เถียงนากับตา
ครับ
อ๋อครับผม มาเล่นกับเถียงนากับตา
แม่น
แล้วจะได้ป่ะเนี่ย
แม่ผีก็บอกว่าไปก่อนเด้อ
เอ้าไปก่อนเด้อบัดนี้
อืม
แม่แล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปเลย
ผีน่ะขึ้นสวรรค์ไปเลย
โอ้
อันนี้เป็นเทื่อแรกเด้อพี่น้อง ผีขึ้นสวรรค์ไปเลย
งมีส่ำนี้ล่ะ
หืม
โอ้เพิ่นก็มาหาน้องพอดบ่เพิ่นกลับมาหาอีก
วันนี้ว่าจะไดเกาะ กลับมาหาอีกแล้วว่าจะได บักลาบอกเพิ่นว่าจะไดเกาะอยากกินขนม
แม่น แล้วก็ถามว่ามีเงินบ่แล้วบัดนี้เพิ่นก็บอกว่ามีอยู่
มีจักบาท
5 บาท
แน่บักลาสิขอเงินเพิ่น
อืมเพิ่นว่า5 บาทที่บ่ครับ
บักลาขอเงินบ่ลูก ให้จังไหน ขอเงินอันผีผมยาวไปซื้อขนม
แม่น
ป้าดน้องพอดอยากขนมว่าซั่น อยากกินขนมหยังน้อ หึ
เพิ่นให้เท่าใดก่อนน้องพอด
ให้จักบาท ให้ใบหยัง
ห้า ให้ใบแบงค์สีเขียวแหม
โอ้ย
ใบสีเขียว
แบ่ง50บ่ครับ
แบ่งเศร้า
โอ้แบ่ง20บ่
อ๋อแบ่งเศร้าจากใบลูก
ใบเดียว
ใบเดียว มีเงินเหรียญอยู่บ่ลูก เอาที่แรกน้องพอดคือว่ามีเหรียญมีหาแม่นบ่ ฮะ อีหยังก็มี5 บาทบ่ที่แรกขอ5 บาท
แม่น
บัดนี้เอามีแบ่งเศร้าอีก ก็สิเป็น 25เนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่นบ่
ร่วมกันเป็น25 บาท
เป็น25แม่นบ่ลูก อ๋อก็จะเป็น25เอาให้น้องพอดเขียนให้เนี่ย มันเป็นเลขหยัง
อยากไปเขียนหน้าบ้าน
หื
อ๋อน้องพอจะไปเขียนหน้าบ้าน
โอ้น้องพอดจะไปเขียนหน้าบ้านไปสัน
โอ้เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังนะอ่ะไป
ไปไปไป
ให้เพิ่นไปเขียนนะเขียนโต๊ะเพิ่นเนาะครับเนาะ
อันนี้พามาเบิ่งเถียงซื่อๆบ่ลูกไปสันนะ ตามน้องพอดไป
ไปตามน้องพอจะเพิ่นจะเขียนให้นะครับ
น้องพอดสิไปเขียนให้อยู่หน้าบ้านบ่ลูกบ่
เพิ่นว่า
อันนี้พามาเบิ่งอัน
นี่ ผีชุดขาว
พามาเบิ่งอันหยังก็พามาเบิ่งเถียงหน้าซื่อ
ครับผมยาวมาหาเพิ่นนะครับสำหรับในความฝัน
แม่
ๆอันนี้คอกงัวไผลูก
ของกูล่ะ
โอ้อันนี้บ่คอกงัวตาสิทธิ์นั่น โอ้ เพิ่นมาหานี่เป็นอีหยังก็
ขาเบิ่งน้องพอจะเขียนให้ตัวใด
ผีผมยาวติลูก ใส่ชุดหยังลูก
ผู้สีขาว
โอ้ บอกหลาว่าจะได หลาบอกว่า ขอเงินบ่
มา
ขอเงินเป็นหยัง
น้องไปซื้อขนม
หลาอยากขนม
งาน
เพิ่นได้เอาให้จักบาทเกาะ
25 บาท
25
25 บาท อ่ะเดี๋ยวพี่น้องให้น้อ
เขียนโต๊ะไว้ว่าน้องพอด
งพอดเขียนให้นี่นั่งหมองเก้าคนนี่ล่ะ เพิ่นเขียนให้
ไอ้พ่ออะ
เอาเดี๋ยวเพิ่นก็มา
น้องพอจะเขียนตัวเลขให้นะครับ353
แล้วก็อีหยังเกาะผีเอาเงินให้เท่าไรเกาะ25บ่
อืม
เขียนจังได25เฮ็ดจังไดเลข25เขียนทางล่างเห็นทางล่าง ว่าหยังมองนี่มองนี่ เพิ่นเอาเงินให้เท่าไรก็25บ่ลูก เด็กชายพาคินเขียนจังไดเด็กชายพาคินเนี่ย นะคะท่านผู้ชมก็จะสรุปว่า ตอนที่น้องพอดเพิ่นบอกนะคะเพิ่นจะบอกว่าผี ผมยาวเอาให้25 บาทบ่ลูก สระอี
อ่ะเขียนมาผิด
เอากับสระอีข้อควายเออนั่นแหละ
อันนี้เขียนผิดอ่ะ
ก็เขียนไปเลยก็ขอดหัวใส่เลยนั่นขอดหัวใส่เลย <laughs>
แสง ตา <laughs> อ่ะเรียบร้อย
อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องค่ะอันนี้บ่ลูก
น่า
3 3 5 3 5พี่น้องค่ะ
น่าไปอ่อนในพ่อให้นะ
อ่ะโอเคนะคะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวให้ น้องพอดคิดฮอดโมแล้วจังใดก็เดี๋ยวให้แอดมิน เดี๋ยว อ่ะจักซี่ลูก
เพิ่นจะมาเขียนให้ 35 35
นาว
3 หา2เทื่อไหม
นาว
35 35ก็มา 25 2 ตัว
3 5 3 5 เลขหยังอันนี้
3
อันนี้เด้
5
อันนี้เด้
3
นี่เด้
5
อันนี้เด้
2 5
สรุปแล้วเป็น352ครั้งแล้วก็251ครั้งเนาะลูกเนาะ ขอบคุณครับ ผู้ชมก็จะเป็นตัวเลขของน้องพอดเป็นบลูก บักลาฝันเห็นไผเกาะ ผี
ผี
หยัง
ผีปอบ
ผีใส่สุดหยังกะลูก
ผีใส่ชุดสีขาว
เป็นยังไงผมเป็นยังไงเงาอยู่บ่
เงา
โอ้ ใช้เลขที่เพิ่นเอาให้อันใด อ๋อบักลาเขียนให้35แล้วก็35นะคะ แล้วก็อีหยังอีก
ตาซิด
25บ่อันนั้น ตามนี้เด้อพี่น้องนะคะเป็นตัวเลขของน้องพอดนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
ตาซิด
เป็นแนวทางนะคะของน้องพอดความฝันของน้องพอดนะคะท่านผู้ชม
ตาซิด
ฝากไว้เป็นแนวทางใช้สติใช้วิจารณญาณ ในการรับชมค่ะขอบคุณครับ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะรูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ